สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้สู่คนนะครับเนาะ ทุกๆ ท่านเลยครับ ครับ ครับ วันนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ครับ ก็มีแนวทางจากปู่ขุนแหละครับ เป็นชุดเต็มเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ เพิ่นก็สิเน้นสิย้ำมาเนาะครับเนาะ สำหรับโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับ งวดที่แล้วล่ะครับ ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ หนึ่งแชร์ก็มีความหมายเนาะครับเนาะ สำหรับช่องน้อยๆ ครับ ช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับ บ่มีหยังหลายล่ะครับ ได้เอาตัวเลข นำตัวเลขครับ มาเสนอเอฟซีสู่ผู้สู่คนล่ะครับ ครับ สำหรับชุดรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อ ครับ ครับ ไปหาเบิ่งครับ ลอตเตอรี่ครับ หาซื้อเอาลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ สนับสนุนรัฐบาลไทยครับ เงินก็สิบ่ได้รั่วไหลไปไสครับ เงินทองก็สิคืนมาหาเฮาคือเก่าล่ะครับ เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยครับ สนับสนุนรัฐบาลเด้อครับเด้อ ครับ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับ บ่ได้ยึดติดล่ะครับ เอาเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงครับ ครับ ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณมากๆ เด้อครับเด้อ ครับ สำหรับการกดไลค์ครับ ครับ เอาครับ เข้ามาเบิ่งตัวเลขครับ ตอนนี้เข้ามาเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งตัวเลขงามๆ นำกันจากปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ชุดเต็มครับ ชุดนี้เป็นชุดเต็มของปู่ขุน เพิ่นส่งมาแล้วครับ สำหรับปู่ขุนครับ สำหรับชุดเต็มงวดที่แล้วครับ ของเพิ่นก็หลุดเนาะครับเนาะ ก็หลุดไปครับ ครับ บ่เป็นหยัง เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ สำหรับตัวเลขงวดที่แล้วครับ ชุดเต็มปู่ขุนครับ งวดวันที่ 2 นะครับเด้อครับ เพิ่นมี 5 มี 2 มี 9 มี 6 มี 3 ก็มี 0 เนาะครับเนาะ สำหรับเลขหลักของเพิ่นครับ สำหรับเลขหลักของเพิ่นหลัก 5 เพิ่นก็กลมไปที่ 50 แล้วครับ ก็มี 52 59 56 53 50 ครับ 57 เป็นตัวรองครับ สำหรับหลัก 2 ก็ 29 ครับ 26 22 23 27 ล่ะครับ สำหรับหลัก 9 ก็ สำหรับหลัก 9 ก็มี 96 93 90 97 ล่ะครับ ก็ 63 60 67 ล่ะครับ หลัก 3 เพิ่นก็มี 30 37 ก็หลัก 0 เพิ่นก็มี 07 ล่ะครับ สำหรับเลขวิ่งของเพิ่นก็ไปที่ 0 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับตัวเลขงวดที่แล้วก็เอาเลข 3 ตัวกับ 2 ตัวเนาะครับเนาะ ครับ เลข 3 ตัวก็ออก เลขที่ออก 116 ครับ เป็นเลขที่ออกเด้อครับเด้อ ครับ เลขล่างก็ 7 ก็ 17 เนาะครับเนาะ ครับ ก็ถือว่าหลุดไปครับ เพิ่นบ่ได้ติด 7 มาจักตัวครับ 6 เพิ่นก็เอา 6 มาอยู่ครับ ก็เป็น 63 ซะ 60 ครับ 60 แล้วก็ 67 เนาะครับเนาะ สำหรับหลัก 6 ของเพิ่นครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับ ของเพิ่นก็หลุดไปครับ ก็หลุดเป็นหลุดเนาะครับเนาะ เข้าเป็นเข้า ก็คือว่าล่ะครับ สำหรับตัวเลข เลขสูตรเลขคำนวณครับ ครับ มาเบิ่งต่องวดไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ ก็ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นต่องวดไปเลยครับ สำหรับชุดเต็มปู่ขุนครับ ตัวเลขงามๆ เลยครับเด้อ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ เอาไปโชคไปหมานครับ เอาไปร่ำไปรวยครับ ก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ การพนันก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อ ผู้ขัดก็ผ่านไปครับ อันนี้เป็นเลขรัฐบาลชุดเต็มแล้วครับ ครับ ชุดเต็ม ชุดเต็มปู่ขุนนะครับเด้อครับ ครับ งวดวันที่ 16 เนาะครับเนาะ 16 16 พฤษภาคม ก็ 67 แล้วครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็เป็นหลักอยู่นะครับเด้อ ครับ ก็ทางเอฟซีบางคนก็สิบ่เข้าใจเนาะครับเนาะ ครับ ก็เป็นหลักอยู่ครับ ก็สมมุติว่าเฮาได้เลขวิ่งมา เลขวิ่งแม่นๆ มา เฮาก็จับเอาหลักเพิ่นครับ เพิ่นมาหลัก 5 บ่ เพิ่นก็เอาไป 5 จังซี่นะครับ ครับ เพิ่นกลมก็ให้กลมมาอยู่ครับ สำหรับตัวกลมของเพิ่นครับ ชุดเต็มเนาะครับเนาะ ครับ เป็นชุดของปู่ขุนครับ ครับ เพิ่นให้มาหลัก 7 ล่ะครับ เนาะ หลัก 7 เด้อครับเด้อ ครับ เพิ่นให้ไป 7 70 73 76 79 79 72 หลัก 7 ครับ แล้วก็ 75 ตัวสุดท้ายครับ 75 เด้อครับเด้อ ครับ 75 ครับ อันนี้เป็นหลัก 7 ครับ อันนี้สำหรับหลัก 0 ครับ 0 ปู่ให้ไปกับ 03 แล้วครับ 03 06 09 แล้วก็ 02 05 ตัวสุดท้าย อันนี้เป็นหลัก 0 นะครับเด้อครับ 05 ครับ กะหลัก 3 ที่นี่เพิ่นไปที่ 3 ครับ กะ 3 36 36 36 39 39 32 32 กับ 35 นะครับ ครับ อันนี้หลัก 3 หลัก 6 ที่นี่ครับ ถ้าผู้ใดมัก 6 ก็หา 6 ใส่ครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็มี 69 69 62 62 ตัวสุดท้ายก็ 65 65 ครับ ก็สำหรับหลัก 9 เพิ่นให้ไปที่ 92 92 95 95 ครับ อันหลัก 5 แล้วก็สำหรับหลัก 2 ก็ตัวเดียวแหละครับ 25 เนาะครับเนาะ 25 ครับ สำหรับเลขวิ่งของปู่ก็ไปที่ 0 0 กับ 9 ล่ะครับ วิ่งครับ วิ่งรูดเลย 0 กับ 9 เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ชุดเต็ม หาเบิ่งครับ ลอตเตอรี่ ถ้ามักก็จั่งจัดเด้อครับเด้อ ครับ ขัดก็ผ่าน ครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุน ปู่ขุนพารวยแหละครับ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะนำเสนอเนาะครับเนาะ ครับ เอา งามๆ สำหรับตัวเลขครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับผู้มักนะครับ ผู้ขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับตัวเลขชุดนี้เป็นชุดเต็มเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งตัวกลมที่นี่ครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมของปู่ ชุดเต็มรัฐบาลเด้อครับเด้อ รัฐบาลหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ ครับ ตัวกลม ตัวกลมปู่กลมไปที่ 70 ล่ะครับ หลัก 7 70 แล้วก็ 50 ครับ เพิ่นมา 0 เนาะครับเนาะ เลขวิ่งเป็นมา 0 กับ 9 ครับ 50 และ 92 ครับ ตัวนี้เป็นตัวรองเด้อครับเด้อ ครับ ครับ นี่ก็เป็นชุดเต็มของปู่ขุนครับ ปู่ขุนให้ไปที่ 703 692 แหละครับ สำหรับเลขวิ่งปู่ขุนก็ไปที่ 0 กับ 9 เด้อครับเด้อ ครับ ก็เพิ่นเน้นไปที่ 0 แหละครับ ชุดนี้ครับ กลมไปที่ 0 เลขวิ่งเพิ่นครับ อันนี้เป็นชุดเต็มปู่ขุนครับ ครับ รัฐบาลเด้อครับเด้อ รัฐบาลชุดเต็มครับ งวดวันที่ 16 แหละครับ ครับ กลมไปที่ 70 แหละครับ กลมไปที่ 70 05 05 92 ตัวรองกับ 25 เด้อครับเด้อ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เพราะว่าเลขมันหลายตัวเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับผู้มักได้ชุดเต็มของปู่ขุนก็จั่งจัดเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปครับ ครับ อันหลายตัวก็จริงครับ แต่ว่าก็มาในสูตรนี้แหละครับของเพิ่นเนาะครับเนาะ ชุดเต็มครับ ครับ ติดตามไว้ครับ ตัวเลขของปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับการไลค์หนึ่งครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ